เพื่อเดินทาง กลับ
จะเดินทาง ไปรับพระคุมันมาแต่งงาน แต่ว่าเดี๋ยวมาเจอสาวสวย แบบนี้ข้ามังโป ขอทิ้งทวนความโสดหน่อยก็แล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เออนี่จะไปไหนเหรอครับ
ว่าฉันจะไปตลาดนะจ้า
ไปตลาดโห เป็นผู้หญิงเดินทางคนเดียวแบบนี้ อันตรายนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะแถวเนี้ยฉันเดินตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อเหรอครับว่าแต่ คุณชื่ออะไร
ฉันกุสุมาจ้า
กุสุมา แหมชื่อก็เพราะ รูปร่างหน้าตาก็ดีเออ โอ้ย
เป็นอะไรคะคุณ
โอ้ย โอ้ย
คุณเป็นอะไรคะ
แขนครับแขน
แขนเป็นอะไรคะคุณ
แขนเป็นฟอ ขอเป็นแฟน
นึกว่าเป็นอะไรไม่ได้
ได้ไหม ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ฉันมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วด้วย
ใช่
น่ารักจังเลย ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรถึงไปเป็นงั้นก็ขอแค่เพียงได้มองฝันเห็นเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า
ทำอะไร
เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันฟังจากความรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที
ออกไปนะ
ก็เพราะว่าเธอได้มันคิดมีโนโตสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจวันวันมันไหว
ไปเดี๋ยวนี้เลย
อย่างนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจต้องพังตลอดอย่าไปทำใครให้วันไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอได้มันคิดมีโนโตสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจวันวันมันไหวอย่างนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจต้องพังตลอดอย่าไปทำใครให้วันไหวนะเธอ
อย่าทำแบบนี้เลย
จะยอมหรือไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
จะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมตบเลย
อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้